องมื้อนี้พิมก็ได้ผัดไทยสู่พี่น้องลูกหลานกินเนาะจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายเนาะจ้ะถ้าเราเฮ็ดบ่แซ่บแล้วเราก็สามารถสิใส่พริกใส่น้ำตาลต่อได้เนาะจ้ะสำหรับผัดไทยเนาะจ้ะเป็นความชอบของแต่ละคนเนาะจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินผัดไทยนำกันเด้อจ้าทอดเต้าหู้ไว้เฮ็ดผัดไทยก่อนจ้าพี่น้อง ไข่จ้าทอดไข่ไว้จ้ะ เตรียมไว้แล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งเส้นผัดไทยสองห่อใหญ่ๆจ้ะ เต็มกระทะเลยจ้ะพี่น้องคนก็ยากแต่ว่าซิมแล้วก็แซ่บจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์สิคนต่อไปจ้ะ
สำหรับผงปรุงรสมื้อนี้พิมก็มีน้ำบักขามเปียกซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายเนาะจ้ะ แล้วก็พิมก็ใส่ซอสหอยหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะปรุงรสชาติได้ตามใจชอบจ้าพี่น้องมื้อนี้จ้ะ เอาออกมาทางนอกบ่ทันตักใส่จานเนาะจ้ะเด็กน้อยเขาก็หยิบกิน แล้วเขาก็ตักใส่จานเขาก็กินจนหมดเนาะจ้ะพี่น้องเขาว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง
อร่อยมากเลย
โอ้ยตักเยอะจะกินหมดไหมเนี่ย
หมด
สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าเด้อจ้ะผัดไทยกระทะใหญ่ๆก็สิผัดยากแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง